เป็นความจริงในใจ ของคนที่มีอีโก้อยากบอกคุณ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนใช้วิจารณญาณนะ ในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 2 ราศีค่ะนะคะ ความจริงในใจของคนที่มีอีโก้อยากบอกคุณนะคะ เขามีความจริงในใจอะไรที่อยากจะบอกเนาะ นะคะการ random เล่าเรื่องไพ่เนี่ย random ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ อย่าซีเรียสถ้าใครหยุด เข้ามาเห็น ช่องนี้แสดงว่าพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่โซน ไหนก็ตามของประเทศไทย ภาคไหนก็ตามนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ หรือคุณจะอยู่ทวีปเอเชียยุโรปหรือแถบฝั่งอเมริกาหรืออะไรเงี้ยก็ตามนะ เห็นนะ <laughs> เห็นมีมาคอมเมนต์ อ่ะโอเคค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะในการดู random นะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยลงมาหนึ่งใบแล้ว ความจริงในใจของคนที่มีอีโก้อะ คนที่มีอีโก้เนาะ Page of Pentacles นะคะ เป็นเด็กถือเหรียญใช่ไหม คนเนี้ย มีความโก้เก๋มาก หรูหรา เย่อหยิ่ง อีโก้เนี่ยคำนี้มันอยู่กับตัวเขาอยู่แล้วล่ะ การแต่งตัวเห็นไหม smart เท่เลย แล้วก็ ไม่ค่อยแสดง ความรู้สึก ให้ใครเห็น นะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้ใครเห็นหรือไม่ค่อยแสดง สิ่งที่ อยากจะพูดจะบอกให้ใครได้รับฟัง เพราะว่าตัวเขาเองอะเหมือนแบบตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ มีปัญหาบางสิ่งใช่ไหมหรือมีปัญหาบางอย่างกับตัวเขา หรือเป็นคนเก็บเงียบ และมีการวางแผนมีการค้นคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นิสัยนี่ก็จะเป็นคนขี้เอาแต่ใจด้วยใช่ไหมอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะพลังงานดีนะเนี่ยเป็นไพ่ใบนี้พลังงานดี อีกฝั่งเป็นภูเขา ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าหรือตรงนี้จะเป็นแม่น้ำก็ได้ นั่นหมายความว่าเขากับคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะคุยกันน้อยลง หรือค่อนข้างที่จะไปมาหาสู่กันน้อยลง หรืออยู่คนละโซนกัน อยู่ต่างแดนกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาจะอยู่ในที่โล่งกว้างหรือสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่โล่งๆใช่ไหมหรืออยู่กับคนเยอะๆอะไรแบบเนี้ย นะคะ เป็นคนที่มีความ create มองมีเป้าหมายอะถ้ามือในมือก็คือเป็นเหรียญเป็นเหรียญเนี่ยก็คือเป็นคนธาตุดิน ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ จันทร์ พฤหัสสติปัญญาดีเหมือนครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มันจะมีเสน่ห์ขี้งอนเอาแต่ใจ นะคะ ใครเห็นก็รักมีน้ำเมตตาในตัวเองเนี่ยค่ะ นี่คือตัวเขา ใช่หรือไม่ ขนาดตัวคุณยังหลงใหลในตัวเขาเลย นะคะ แต่จะด้วยพฤติกรรมหรือระยะทางความห่างเหินระหว่างคุณกับเขาว่ามันเหมือนแบบ มันมีบางทีเนี่ยเรามาชอบคนที่มันมีอีโก้เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็จะเข้ากับคนรอบข้างของคุณค่อนข้างไม่ค่อยได้เพราะความมั่นใจแล้วก็ skill ปากของเขาโอ้แซ่บมากคนเนี้ยนะบอกเลยแซ่บ เจ๋งแจ๋ว <laughs> และเป็นคนค่อนข้างที่ค่อนข้างมั่นใจในตนเองค่อนข้างที่จะสูงมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะการมั่นใจในตัวเองของเขาหรือสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันก็รวมไปถึง part ของความ เรียกว่าอะไรอะ ความมีน้ำใจความมีเมตตา ความมีความรัก และสิ่งบางสิ่งที่มันเหมือนแบบ กำลังที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมัน มีความชัดเจน มีความชัดเจนกับตัวเองแล้วก็เพราะความมั่นใจด้วยมาขยายความ Page of Pentacles เป็นคนที่เหมือนแบบไม่ได้อยู่กับที่ที่ไปจองรองเท้าอยู่ตลอดเวลานะคะการ active ถ้าเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าเป็นผู้นำจะเป็นผู้นำที่แบบเหมือนแบบจะต้อง create แล้วก็ คอยทำอะไรให้คนอื่นอยู่เสมอซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งเขาและคุณเนี่ย จะอยู่ใน part ของคนที่กำลังศึกษาดูใจกัน กำลังศึกษาดูใจ กำลังที่จะเหมือนแบบ คุยกันดีลกันก็ได้นะคะ แต่เขาจะไม่อยู่กับที่เนาะเพราะมันเป็นการที่เขาจะต้องเจอคนเยอะสังคมคนเยอะความจริงในใจของคนที่มีอีโก้ที่อยากบอกกับคุณก็คือ ตัวเขาไม่พูดหรือเอาง่ายๆนะคะไม่พูดแล้วก็ไม่แสดงออก ในมุมที่ตัวเองออก <laughs> ในมุมที่ตัวเองเหมือนแบบ อยากที่จะทำหรืออยากที่จะเป็นเนี่ยเป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วถ้าเขาเป็นคนที่คิดอะไรแล้วเขาต้องทำให้ได้ นะคะเขาต้องทำให้ได้ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองเนี่ยเวลาเขาคิดหรือเขาจะทำอะไรเขาต้องทำให้ประสบผลความสำเร็จถ้าไม่ประสบผลสำเร็จเขาจะไม่ทำคนคนนี้นะเป็นลักษณะเป็นเหมือนแบบคนมีความเป็น เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีเยอะๆเหมือนกันการคุยแล้วดีลกับคุณเนี่ยจะคุยกันใน part ความเป็นเพื่อนหรือคนแนะนำก็ได้ นะคะคนเหงาคนเหงาคนโสดมาเจอกันพอคุยกันไปรู้สึกว่า ไลฟ์สไตล์มันตรงกันแล้วพอคุยไปเรื่อยๆคนคล้ายๆกันแหละทั้งคุณกับเขาเนาะก็ไม่ค่อยได้มีแบบเฮ้ย อะไรที่ยอมกันได้หรอกเนาะค่ะพอมันไม่ยอมก็จะมีบางเรื่องหรือมีบางมุมเข้ามาทำให้ทั้งคุณกับเขารู้สึกเหนื่อยและปวดหัวกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะมันเหมือนมันเป็น part ที่มันเป็นเหมือนแบบทั้งคุณและเขาอะ พยายามใช่ไหมพยายาม ที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เนี่ย The Sun นิสัยบางมุมอีกทีนึงเขาก็เหมือนเด็กนะแต่เป็นเด็กที่ มีความทะเยอทะยาน แล้วก็เป็นคนเก่งอะถ้าไม่เด็กถ้าเป็นโตแล้วก็อาจจะใจคนนี้มากนะคะมาเอาแต่ใจ มีพลังงานแสงอาทิตย์หรือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง เขาก็คุณนะ คุณได้อยู่ในแบบความรู้สึกเขาที่มันเป็นเหมือนแบบเขาอะ ก็เป็นคนหนึ่งที่คุณอะ แบบ หมายตาหมาย ป้อง <laughs> แบบหมายตาไว้อะมองแล้วก็ รู้สึกว่าเขาปรับตัวเองอะเขาก็จะไปได้ไกลมากกว่านี้ใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะบางทีก็มานั่งคิดว่าเอ้ยมันปรับไม่ได้มันก็ต้องปรับที่ตัวเองใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะการเป็น The Sun ของเขาอะ ใครที่อยู่ด้วยก็จะเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง เพราะเขาเป็นคนที่มีแบบไลฟ์สไตล์ใช่ไหม The Sun เป็นไพ่เหมือนแบบ ใบที่19ของชุดใหญ่เนี่ยเป็นไพ่ดวงอาทิตย์เป็นไพ่เด็กที่มีความสดใสร่าเริงตัวเขาเองนะถ้าเขาไม่ติดความเป็นอีโก้หรือปากแซบพูดเยอะนะเด็กก็พูดเยอะอยู่แล้วใช่ไหมชอบเถียงอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะแล้วก็ถ้าตรงเนี้ยเขาจะรวมไปถึงเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยนะ เออแต่เขาเป็นคนมั่นใจไง ฉะนั้นก็ต้องให้เขาหรือยอมเขาเนาะ <laughs> ความมั่นใจของเขาว่าบางทีมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย คนที่เหนื่อยไม่ใช่ใครคือคุณนั่นแหละค่ะเหนื่อยกับคำพูดเหนื่อยกับสิ่งต่างๆที่มันเป็น เหนื่อยกับสิ่งเลเวลที่มันเหมือนแบบเฮ้ยฉันเหนื่อยจังเลยฉันเบื่อกับสิ่งที่ฉันต้องเจออะไรแบบเนี้ยเหมือนคุณกำลังพยายามที่จะ คุณน่ะตัวคุณเองอะพยายามที่จะเหมือนแบบทำอะไรก็ได้ให้มันสมบูรณ์แบบ และให้แบบไม่ต้องกระทบกับคนอื่น อะไรแบบเนี้ยนี่คือตัวคุณ และตัวเขาเหมือน The Sun เป็นคนที่ชอบ ถึงเขาจะอยู่ในที่สถานที่ที่มันแบบคนเยอะเยอะแยะมากมายเขาก็มีการปรับตัวนะ เพราะเขาเป็นคนที่เหมือนแบบ สามารถเข้ากับสามารถเวลาทำงานสามารถเข้าได้กับทุกคนแต่จริงๆนิสัยส่วนตัวเป็นคนขี้วีนแล้วก็พูดเยอะ แต่ข้อดีของเขาก็คือเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะมีคนยอมเขาเพราะว่าเขาเป็นคนพูดไงพูดในสิ่งที่ มันมีความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะข้อเสียก็คือเป็นคนที่เอาแต่ใจอีโก้กำแพง ความคิดความอ่านจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาฉะนั้นแน่นอนค่ะพอความสัมพันธ์ของคุณมันคุยกันไปดีลไปดีลไปดีลไปเยอะๆเรื่อยๆอะ มันก็มีความเบื่อหน่าย ยิ่งเป็นคนที่แค่คุยกันแล้วก็เป็นคนที่คล้ายๆกันโลกส่วนตัวเยอะคล้ายๆกันเนี่ยคุณตัวคุณเองก็จะรู้สึกรำคาญแล้วก็หงุดหงิดแล้วก็เลือกที่จะนิ่งเหมือนแบบไม่อยากปะทุอะไม่อยากปะทะแต่ฉันก็รู้สึกดีกับเธอแต่ฉันก็ไม่ได้อยากจะแบบ เถียงเธอนะอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรอะกับการที่ฉันจะต้องไปนั่งเถียงเธอหรือกับการที่ ฉันจะต้องไปเอาชนะเธอว่ายังไงก็มีแค่เธอคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมที่อยู่ใน safe zone ความรู้สึก ของฉันอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้อยากจะหาใครมากอะไรประมาณเนี้ยนี่คือตัวคุณ ส่วนตัวเขาเองอะจริงๆอะ บางทีคำพูดของคุณที่คุณกระแทกไปหรือคุณพูดอะไรตรงๆกับเขาไปไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะเขารู้สึก แต่ความคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงมันก็จะมีความมั่นใจอะเฮ้ยมันบอกว่าเซนส์เขาดีนะมันเป็นอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นนะคะ ประมาณนี้ คือชอบทำบุญแต่ไม่ค่อยชอบทำบุญทำทานนะคะ แต่ไม่เชื่อเรื่อง โหราศาสตร์หรือดวงนะคนคนนี้นะ เออชอบทำอะไรด้วยตัวเอง ส่วนตัวคุณน่ะเชื่อ คุณเชื่อว่าการที่คุณเจอเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรแบบเนี้ยค่ะ บางคำพูดของคุณน่ะมันทำให้เขาคิดได้นะ คิดว่าเขาควรที่จะทำอะไร เพราะว่าบางคำพูดของคุณมันเจ็บจี๊ดไปถึงหัวใจเขาเลยเหมือนแบบพูดตรงๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ คนที่มีอีโก้เนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกนะเขามีความรู้สึกแต่เขาเพียงแค่ไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับทราบว่าจริงๆแล้วอะแท้จริงแล้วเขาเป็นใน รูปแบบไหนหรือต้องการอะไรแค่นั้นเอง เพราะว่าตัวเขาอะเหมือนแบบเจอคนมาเยอะเจอสังคมมาเยอะเจอคนมาเยอะเจอ การเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็รู้ ว่า แบบเนี้ยดีไม่ดี แต่ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่มีอีโก้หรือปากแซบเอาแต่ใจเนี่ยจริงๆอะผลงานของเขาหรืออะไรก็ตามเขาทำเขายังทำอย่างมีสติและรอบคอบนะเออ ไม่ทำลวกๆไม่ว่าจะเป็นงานหรือการสั่งงานการบิวงานหรืออะไรก็ตาม เหมือนในชีวิตเขามันต้องมี plan น่ะซึ่งแตกต่างกับคุณมาก นะคะซึ่งแตกต่างกับคุณมากคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบเอออะไรก็ได้ฉันง่ายๆฉันอยากทำอะไรก็ทำฉันไม่ได้ซีเรียสมาก ฉันจะทำแบบเนี้ยมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณเหมือนตัวคุณเองอะใช้วินาทีอะค่ะ ที่มันมี แต่ละวันให้มันมีความสุขใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่คุณใช้แต่ละวินาทีให้มีความสุขอะ ข้อดีของมันก็คือคุณไม่ เป็นคนย่อท้อหรือคุณไม่เป็นคนถดถอยหรือคุณไม่เป็นคนที่เหมือนแบบ เออเวลามีอะไรมากระทบคุณก็จะตัดมันไปได้เร็วแต่ตัวเขาอะ เป็นคนที่มีแผนการซึ่งมีความตึงเครียดอยู่ในตัวเองอยู่แล้วที่คุณสัมผัสได้มันก็เป็นตามไพ่นี่เนาะ เหมือนแบบตัวเขาจะต้องมีระบบระเบียบมีแบบแผนมีทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนไว้จะทำอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้น plan ไว้กว่าจะได้ไปเหมือนแบบตัวคุณน่ะอาหารข้างทางคุณก็ทานได้แต่ตัวเขาอะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยพอมันมาอยู่ด้วยกันหรือมันมาดีลด้วยกันหรือความเหมือนที่เป็นความต่างกันซึ่งโลกส่วนตัวเยอะเหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ความที่เป็นแบบไม่ได้ค่อยสนใจใครอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะ มันก็เลย <laughs> มันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยคุณเป็นคนง่ายๆอะค่ะเป็นคนง่ายๆเศรษฐกิจพอเพียง กินก็ได้อะไรก็ได้ ได้หมดแต่ระดับล่างถึงระดับบนใช่ไหม ไฮโซ ก๋วยเตี๋ยวข้างทางข้าวราดแกงก็ได้แต่ตัวเขาต้องมี plan ไม่ได้ไฮโซขนาดนั้นแต่ว่า ตัวเขาเหมือนแบบต้องมี plan ก่อนที่จะไปนู่นนี่นั่น ต้องคิดว่าเฮ้ยจะทำอะไรดีหรือไม่ทำอะไรดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเยอะคนหนึ่ง เนี่ย แบก ถึงปัญหาเรื่องงาน บางทีก็มาลงกับตัวคุณ พูดไม่ดีกับคุณ ตะคอกกระแทกอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบบางทีเอาอารมณ์กับงานมาลงกับคุณ คุณก็งง ว่าเออทำไมวันนี้เป็นอะไรทำไมพูดไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นใน part สามีภรรยากันคนคนนี้อารมณ์ร้อนนะ มั่นใจอารมณ์ร้อนแล้วก็ไม่ยอมฟังรับฟังคุณหรอก แต่ถามว่าชอบคุณไหมรักคุณไหมรัก ในไพ่นี้เขามีความรู้สึก ที่จริงใจในใจอะที่อยากจะพูดกับคุณเป็นร้อยแปด หรือหลายสิ่งหลายอย่างมากที่บางทีมองแล้วอุ๊ยเขาไม่น่าจะพูดได้เนาะเขาไม่น่าจะเป็นได้เนาะในลักษณะแบบนี้แต่จริงๆอะเขาเป็นได้ นะคะ ก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนเอาจริงๆอะถ้าเขาไม่เป็นคนอีโก้เยอะนะเขาเป็นคนที่อุ๊ย โรแมนติกนะคนเนี้ยเอาจริงๆเป็นคนที่โรแมนติกแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้เข้าถึงยากเข้าถึงง่ายแต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้แค่นั้นเองค่ะแล้วก็ไม่ยอมถ้าไม่เจอ เหตุการณ์ ที่มันพลิกสุดๆเขาก็จะไม่ยอมรับฟังอะไรเลยกับในสิ่งที่ ตัวคุณเสนอแนะหรือตัวใครเสนอแนะ เพราะเขาคิดว่าเขาเก่งมาตลอด นะคะแล้วก็ความเก่งของเขามันก็ ทำให้ มันไม่ได้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรบดบัง หรือสิ่งต่างๆที่มันมีอ่ะมันเหมือนแบบตัวเขา ถ้าจะยอมใครง่ายๆเขาต้องยอมคนที่เก่งที่สุดหรือไม่ก็เขาเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์เลยแสดงว่าจากแรนดอมนี้เขาต้องเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่คุณพูดใช่ไหมแล้วก็คุณเตือนคุณคอย แนะนำเขา นะคะเหมือนเขาหวนคิดถึงคุณด้วยนะแล้วก็ต้องการอยากเจอ อยากคุยอยากพูดในมุมของเขา หรือในสิ่งที่เขาไม่เคยพูด ให้คุณ เป็นความขอโทษ หรือคำบอกรักความในใจก็ได้นั่นแหละค่ะไพ่มันเป็นไพ่เหมือนอยากเจอใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเนี่ยเขา active เขาบริหารจัดการได้อยู่แล้วเขา control คนในองค์กรเขาได้อยู่แล้วล่ะ จะไม่องค์กรได้ไงอีโก้ขนาดนี้เพราะว่า ถ้าเขาทำอะไรอ่ะเขาจะต้องมีการวางแผนก่อนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเขาไม่ให้มีผลกระทบกับตัวเขาแน่นอนแต่ถ้าเรื่องความรักอ่ะ เอาจริงๆคนคนนี้ความรักเขาไม่เก่งนะเขาบริหารไม่ค่อยเก่ง เขาปล่อยปละละเลยไม่เหมือนกับคุณถึงคุณอ่ะจะเป็นคนง่ายๆเรียบๆแต่เรื่องความรักอ่ะโอ้ยกับคุณอ่ะ ต้องยอมเพราะว่าคุณเป็นคนใส่ใจในทุกเรื่องรายละเอียด จนบางครั้งอ่ะ เขาไม่รู้สึกนะคะเขารู้สึกนะว่าคุณอ่ะใส่ใจเขาคุณโอเคคุณดีกับเขามากๆคุณเหมือนแบบดีกับเขาแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นได้หลายอย่างของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณรับข้อเสียของเขาได้อะไรแบบเนี้ย นะคะ คนคนนี้ต้องมีคนแบบแสดงความรักให้ก่อน หรือแสดงอันนี้ให้ก่อนก็ถึงจะแสดงหรือเปิดใจให้ นั่นหมายความว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมาทุกอย่างอ่ะมันได้ผลและประสบความสำเร็จแล้วนะ คนที่มีอีโก้เนี่ยคือเขามีความจริงที่อยากจะพูดบอกคุณ เยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ยไม้เท้าก็คือ งานที่เขากำลังคิดโปรเจกต์หรือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันหมายความว่าเขาอยากจะพูด มันมีพลังงานความถดถอยและมีพลังงานความท้อแท้มากๆนะคะ เขาอบอุ่นทุกครั้งนะที่เขาได้รู้สึกว่าคุณจริงใจหรือแสดงความชัดเจนให้กับเขา เขาบางทีน่ะบางมุมอ่ะก็ต้องเข้าใจว่าตัวเขาเกิดมาในสถานที่ที่มันเป็นเหมือนแบบ ถ้าเป็นเกี่ยวกับกงสีบ้านเขาก็ต้องถูกอบรมเลี้ยงดูมาใช่ไหมเพราะใช้เงินกับคนในครอบครัว หรือเขาอยู่แดนไกลเนี่ยถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำหรือคนเก่ง นะคะ คน ฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบ ถ้าเขาเป็นอยู่ในโซนเนี่ยเขาก็จะเก่งตั้งแต่อายุ15ไหมเหมือนเดอะซันเนี่ยเขาต้องเก่งถูกปะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะคนคนนี้นะเขารู้ซึ้งรู้สึกคิดถึง รู้สึกต้องการอยากพบอยากเจออยากคุยอยากดิวอยากคอนแทค อยากพูดในมุมที่เขาดื้อกับคุณ จะเป็นดื้อของคนคนเก่าก็ได้นะ คนเก่ากลับมาทำไมใช่ไหม <laughs> อะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะคะ คือเหมือนแบบตรงจนเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมด เขาถึงได้บอกว่าเอ้ยการดูดวงหรือดูแรนดอมอะไรเงี้ยมันก็ช่วยทำให้เราเหมือนกราฟชีวิตเขาตกอะนะคะ เรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องประคองอะไรไปใช่ไหม เรื่องหนี้สินพันธะผูกพัน หรือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขามีธาตุไฟนะคะ ที่เห็นมีธาตุดิน ชาวราศีพฤษภกันมังกร กุมเมถุนตุล เมษสิงห์ธนู แล้วก็ Justice The Sun นะคะ 2ใบนี้เป็นไพ่ชุดใหญ่นะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่เหมือนแบบแสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่เหมือนแบบ ทำงานด้านเอกสารด้วยไหม จัดสรรเอกสารการพูดคุยประชาสัมพันธ์อัยการอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ บัญชี มันมีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อารมณ์แปรปรวนนะคะ แต่เขาก็ ตัวจริงๆอะถ้าเขาไม่เป็นคนที่ลักษณะทั้ง B และ J ก็คืออารมณ์ของผู้หญิงคนเนี้ยที่ถือคัมภีร์โตราเนี่ยเหมือนแบบอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่เขามีเสน่ห์มากนะ เสน่ห์ของเขาคือคำพูดนะ ทำให้คนหลงไหล หลงไหลไม่หลงไหล คนคนหนึ่งที่หลงไหลก็คือตัวคุณนี่แหละที่หลงไหลเขาใช่ไหม โอ้นะคะ รู้สึกต้องการอยากพบอยากคุยอยากเจอ แล้วคนที่มีอีโก้เนี่ยเหมือนเขาแบบ มีเรื่องความจริงที่อยากจะพูดกับคุณนะ เหมือนตัวเขารู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเป็น เหมือนตัวเขารู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่ตัวเขาเอง เหมือนเขาถูกบังคับที่จะทำ หรือเขาทำเพื่อ คน ที่อยู่ในครอบครัว หรือคนที่อยู่ในสิ่งในมุมที่ชีวิตที่เขาเป็น คือบางทีเขาเหนื่อยจริงๆอะงานบางงานมันอาจจะไม่ได้ถูกจริตกับเขาก็ได้ หรือเขาจะไม่อาจไม่ได้พูดให้ได้รับฟัง แล้วก็พอเขาหงุดหงิดใช่ไหม คนที่โดนกระทบก็คือตัวคุณ งานเก่งมากแต่ไม่เก่งเลยเรื่องความรัก ความรักไม่เก่งค่ะ ความรักเป็นรอง ความรักเป็นเหมือนแบบเหมือนดาบสองคม หรือถ้าคุณอะไม่ใช่คนที่กระตุ้นเขาอยู่ตลอดเวลาคุณเชื่อไหมว่า มันจะผ่านไปไม่ได้เลย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่มันผ่านไปได้สำหรับตัวเขาเนี่ยก็คือความรู้สึก ระหว่างความรู้สึกระหว่างตัวเขาที่มีให้กับคุณ เขารู้สึกว่าเขาชุ่มชื่นหัวใจมากๆ เขารู้สึกดีมากๆ เขารู้สึกว่าเขาโชคดีเนาะที่มีคุณข้างๆเขาหรือคอยบอกเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่าคุณอะรู้สึกเหนื่อยมากๆที่มีเขา <laughs> คนเหนื่อยไม่ใช่เขาอะค่ะ คนเหนื่อยคือคุณเนาะ ต้องคอยเอาใจตามใจความงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรคุณปล่อยผ่านได้ถูกไหม บางครั้งคุณก็ใช้ความนิ่งกับเขาบ้าง เพื่อเอาชนะนิสัย แบบนี้ของเขาถูกไหมล่ะ เออ มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมของคนรักกัน แล้วก็เนี่ย เหมือนตัวคุณอะสามารถดึงดูดให้เขาหยุดนิ่งได้นะณช่วงนี้หรือตอนนี้นะ เพราะตัวคุณอะเป็นคนที่เหมือนแบบมองการไกลใช่ไหม แล้วก็มองเห็นหลายๆอย่างหรือมีเซนส์หรือจิตวิญญาณ แล้วมีความเป็น สามารถเป็นหมอดูได้ ตัวคุณ ต้องไหมเนี่ย แล้วก็สังคมของคุณแวดล้อมของคุณเขารู้สึกดีนะ คุณอะเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่กระทบเขา อันนี้ยิ่งดีใหญ่เลย เขาไม่ต้องมาเปย์มาจ่ายคุณ คุณไม่ได้เป็นคนที่งอมืองอเท้าหรือจะขอใครอะไรแบบเนี้ยนี่คือข้อดีของคุณค่ะ คุณมีศักดิ์ศรี เออ เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีคนหนึ่ง นะคะ จากไพ่ไม่ได้มีไพ่เสียเลยนะ จะมีไพ่แบบ justice แค่ไพ่เอกสารไพ่อารมณ์ระวังคำพูดของเขาจะมากระทบเองแล้วคุณก็หนักแน่นหนักแน่นไว้เนาะเพราะว่าบางครั้งคุณต้องเข้าใจว่าเขาอะอยู่ในเหมือนแบบติด หรูหราอีโก้กำแพง ความเป็นแฟชั่นหรือหลาย ๆ อย่างที่ตัวเขาเป็นอะนั่นแหละนะคะ มันแก้ไม่ได้แก้ที่ตัวเราค่ะ แก้ที่ตัวเราดีที่สุดค่ะ ถ้าเราแก้เขาไม่ได้หรือเราเปลี่ยนใครไม่ได้เลยเราแก้ที่ตัวเรา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เราจะแก้ที่ตัวเราเราก็ต้องเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายอย่างก่อนนะคะ ความจริงในใจคือเขาอยากบอกว่าเขาชอบคุณนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้พูด แต่เขาก็รู้สึกดีนะที่มีคุณอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย เออเขาอาจจะกวนหรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกมีน้ำโหหรือไม่รู้สึก สนุกเวลาอยู่กับเขาเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้มี รู้สึกว่าเขาอยากจะเอาชนะหรอก มันคือการสั่งสอน มันคือการบอกคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่เข้าใจว่า เฮ้ย บอกตรงๆก็ได้ ไม่พูดบางครั้งอะคนก็มันก็เหมือนแบบ เหมือนในหนังอะเนาะ พระเอกในหนังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเนาะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณน่ะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาต้องการอยากพบอยากเจอคุณ The Magician อยากเจอมากนะคะ อยากพบมาก อยากพูดด้วยตัวเอง อยากอธิบายความในใจ โอ้โฮ ที่มันอยากพรั่งพรูออกมามากๆ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาอะต้องการคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงอะมันมีมูลค่าการจ่ายเสมอ หรือว่าการทำอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านความรักอะ จริงๆอายุเขาวัยวุฒิเขามันน่าที่จะเหมือนแบบมีความรักมีครอบครัวที่ดีได้แล้ว ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ตอนนี้เขาก็เหมือนแบบปักธงปักใจที่จะมาหาคุณค่ะ เป็นพลังงานภาพรวมนี่ค่ะนะคะ น้ำมีนกรกฎพิจิก The Magician ติดประกบกันก็คือหมายความว่าเขาอยากมาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ ความจริงในใจที่เขาไม่เคยพูดบอกคุณเลยก็คือเขาอยากบอกว่าเขาน่ะมีใจให้คุณแล้วนะ ขอให้รอคุณน่ะรอหน่อยนะ เพราะว่าเขาอะก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งหรือแสดงออกไม่เก่งไม่เหมือนคู่รักบางคู่เหมือนคนอื่นเขา แต่ให้รู้เสมอว่าเขาอะทำทุกอย่างหรือทำทุกทางเพื่อที่จะให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ประมาณนี้ค่ะนะคะ โอเคค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ ทุกคนขอให้มีรอยยิ้มรับพลังงานดีๆนะ คนอ่านก็รู้สึกดีเนาะความจริงในใจของคนที่มีอีโก้อยากบอกคุณตอนนี้ค่ะ ไปก่อนนะคะทุกท่านค่ะ love you ทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ